ตอนเย็นๆเนี่ยคือ คลื่นมันก็สาดแบบนี้แหละหญิงเพชร เอ้ถูกต้อง
สวยไปนะเดี๋ยวเราจะเขียนชื่อแฟนเราจำได้
นี่ ใช่ครับ ใช่ ใช่ ชื่อผมเอง ใช่ครับ ถูกต้อง ถูกต้อง รอเรือ
งองูใช่ไหม
ใช่ครับ เดี๋ยวก็โดนน้ำทะเลพัดหญิงเพชร
แล้วที่เราทำงาน
ว้าว ไปหมดแล้ว จะเสร็จอยู่แล้วเชียว ดอกไม้ชอบไหมลูก ดอกไม้ หันมาทักทายหน่อยลูกเร็ว
แล้ว
หนาวยัง
ไม่ใช่ลูก
อะไรนะครับ
เราถามน้องดอกไม้ แล้ว จะปล่อยเรากัน
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ พี่ๆนะครับผม ก็สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ลุงป้าน้าอากัน ทุกคนทุกๆท่านกันเลยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister frank นะครับ ก็พี่ๆวันนี้ก็เราก็อยู่กันจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่หาดชะอำนะ ก็เรามาเที่ยว เพชรบุรีน่าจะเป็น ครั้งแรกของหญิงเพชรเลยนะครับ วันนี้ ก็วันนี้เนี่ยผมพาหญิงเพชรมาเที่ยวทะเลครั้งแรกหญิงเพชรรู้สึกไงบ้างครับ
เราชอบสนุก
หญิงเพชรก็ชอบวันนี้เนี่ยที่เรามาเที่ยวทะเลเนี่ย อุ้ย ขออภัยด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยคือที่เรามาเที่ยวทะเลเนี่ย มีน้องพิมพ์ มีน้องพิมพ์น้องดอกไม้พี่พรมแล้วก็หญิงเพชรนะ เพราะว่า
และมีหลานและมีพี่แฟรงค์ด้วย
เออมีหลานแล้วก็มีพี่ผมด้วยนะครับ คือเขาไปเดินเล่นกันตรงนู้นนะ คือจริงๆเนี่ย อยากจะมากับ หญิงเพชรนะครับ แต่ว่ามันก็ แบบแลดูไม่ดีนะพี่ๆนะ
เราไปเล่นน้ำแล้วนะเราไปเล่นน้ำแล้ว
ครับผม
เราไปแล้ว
มันดูไม่ดีนะ ผมก็เลยแบบเอ๊ะชวนชวนพี่สาวมาด้วย ชวนน้องพิมพ์ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญพาน้องดอกไม้มาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะพี่ๆนะ ว่าบรรยากาศยามเย็นที่นี่เนี่ย ผมว่าบรรยากาศมันก็คนมันน้อยดีนะครับ แล้วก็บรรยากาศมันก็ค่อนข้างที่จะสวย เดี๋ยวผมจะพาหญิงเพชรพาไปดูหญิงเพชรนะว่าความรู้สึก เป็นยังไงบ้าง น้องดอกไม้รู้สึกยังไงบ้างนะพี่ๆ เดี๋ยวผมจะ เดินไปถ่ายให้ดูนะครับ ผมไปกันครับ แล้วผมได้ข่าวว่าตอนนี้เนี่ย เวลานี้เนี่ย มีลุงเขาที่ขี่เรือเมื่อกี้เขาบอกว่ามีเขาเรียกว่าแมงกะพรุนเนี่ยขึ้นฝั่งด้วยนะผมเองก็อยากจะเจอแมงกะพรุนตัวจริงๆที่โดยที่ไม่ใช่ในตลาดนะตลาดเนี่ยคือ มันสามารถแบบทานได้นะแต่ที่เนี่ยมันเป็นแมงกะพรุนแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ มีสีแดงสีขาวสีฟ้าอะไรก็ไม่รู้นะพี่เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับแล้วก็ไปดูบรรยากาศโดยรวมนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วไปดูบรรยากาศกันครับ นี่นะครับพี่ๆเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆไปดูนะ อันนี้หญิงเพชรเล่นน้ำทะเลครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างบรรยากาศตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงที่พระอาทิตย์กำลังตกเลยนะ อีกอย่างเนี่ยคือสวยมากๆเลยนะครับ นี่คือแล้วก็ แล้วคืนนี้เนี่ยเขามีเทศกาลดนตรีด้วยนะที่ไฟอยู่ด้านหน้านู้นนะพี่นะเห็นปะที่มีไฟนู่นนะครับ เขาจะมีเทศกาลดนตรีนะ นี่ เดี๋ยวไปดูหญิงเพชรเล่นน้ำทะเลกันครั้งแรกแล้วก็มีน้องพิมพ์แล้วก็มีพี่สาวผมด้วยนะ นี่หญิงเพชรอยู่นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเดินลงไปในน้ำแล้วถามเลยนะเปียกก็ต้องเปียก น้องพิมพ์ เป็นไงบ้าง
สนุกมาก
ชอบไหม
น้องโทมี่
นี่น้องกบน้องกบเล่นน้ำทะเลด้วยนะ หญิงเพชร หญิงเพชร
ว่าอย่างไร
ผมขอถามอะไรหน่อยดิ หญิงเพชรชอบไหม
ชอบอุ้ยระวังหลังแทงนะ
ระวังด้วยนะ หญิงเพชรชอบไหมครับ
ชอบแทงแต่เค็ม
อะไรนะ
เค็ม
คือหญิงเพชรรู้เปล่าว่า น้ำทะเลจริงๆอ่ะมันจะมีความเค็มแบบนี้แหละ ก่อนหน้านี้ผมเคยพาหญิงเพชรไปทะเลจำลองจำได้ไหมครับนั่นแหละมันเป็นน้ำจืดเพราะมันเป็นของปลอม มันเป็นทะเลจำลองอันเนี้ยมันเป็นทะเลของจริง เอ๊ะหญิงเพชรผมฝากหลานด้วยนะ
ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราดูให้
แม่เขาไปอาบน้ำจืดอ่ะ ดูดูน้องดอกไม้ไปกลางน้ำนู่น เนี่ยน้องดอกไม้ไปกับพี่พรมนะนู่น นู่นพี่พรมก็ใจดีนะแล้วก็รักเด็กด้วยนะครับ นี่ วันนี้ก็หลานผมก็เล่นฉ่ำเลยนะแล้วก็น้องดอกไม้กับพี่ผมก็นู่น กลางน้ำนู่นไปไกลมากเลยนะ หญิงเพชร
แทงเล่นด้วยกันไหม
ไม่หญิงเพชรเล่นเลยครับเดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศให้พี่พี่ เอฟ ซี ดู นะ
พี่เพชรไปเล่น
เดี๋ยวผมจะเดินไปดู เขาตกปลากันหน่อยนะครับ เราไม่รู้จักหญิงเพชรเดี๋ยวผมมานะผมขอไปเดินดูเขาตกปลาก่อน แล้วก็ ผมจะเดิน น้องพิมพ์ ระวังกระเป๋านะ กระเป๋า แล้วก็เดี๋ยวผมจะเดินดูเขาเรียกว่าอะไรนะ แมงกะพรุนด้วยนะ เขาบอกว่ามีแมงกะพรุนด้วยนะครับ อันนี้บรรยากาศยามเย็นเลยนะ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปดูเขาตกปลานะครับว่าเขาตกปลาอะไรกันนะ นี่ ยามเย็นแบบนี้เลยนะ อันนี้ ไม่รู้จักกันเป็นส่วนตัวนะ แต่ก็คนไทยด้วยกันก็ มีน้ำใจตลอดนะคนไทยด้วยกัน มีบรรยากาศยามเย็นเลยนะ เห็นไหม เออนุ่นแมงกะพรุนหรือเปล่านี่ พี่พี่ นี่ครับแมงกะพรุนนี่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  นี่นี่นี่ นี่นี่นี่แมงกะพรุน นี่เลย นี่นะครับแมงกะพรุนนะ นี่สีฟ้าเนี่ยอันเนี้ย เห็นปะ ขึ้นมาถึงฝั่งเลยนะครับ นี่อุ้ยอุ้ย หมุนหญิงเพชรอยู่โน่น นี่นะเขามาถึงนี่เลยนะครับ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าแมงกะพรุนอะไรนะเนี่ย มันก็เป็นเรือนะ นู่น พี่โฟมกับน้องดอกไม้อยู่กลางน้ำนู่นเห็นปะ อันนี้เราจะ ขออนุญาต พี่เขานะ พี่ครับขอขออนุญาตถ่ายนิดหนึ่งนะ อันนี้ตกปลาเลยครับพี่
ปลาข้างลายครับ
ปลาข้างลาย อันนี้อันนี้พี่เขามาตกเป็นปลาข้างลายนะครับ อ๋อ เหยื่อตกก็คือกุ้งใช่ไหมครับพี่อ๋อ อันนี้เป็นเหยื่อ อันนี้ได้ปลาได้มาแล้วสามตัวนะที่เท่าที่ผมเห็นมานะครับ นี่นี่นี่คือเขาจะใช้เหยื่อเนี่ยเป็นกุ้งนะครับแล้วก็พี่เขาก็จะเฟี้ยงลงไปเขาก็จะยืนรอแบบนี้เลยนะครับ ขออนุญาตถ่ายนิดนึงนะครับพี่ นี่นะครับมันจะเป็นแบบนี้นะ นี่นะครับ อันนี้ผมไม่รู้เลยนะว่าเพราะถ้าปลามันดึงเนี่ยหรือว่าปลามันกินเนี่ยมันจะเป็นลักษณะท่าทางไหนเพราะว่าอย่างคลื่นมันแรงแบบเนี้ย
อันนี้ต้องตกกลางวัน
ก็เขาเดินลงไปเลยเหรอ
ตกแบบนี้แดดร้อนๆเนี่ย อันนี้พอเริ่มเย็นแล้วมันจะ
นี่นะ
ไม่ค่อยน่าละ
นี่นะ โอ้ สวยมากเลยนะ อืม โอ้โอ้โอ้ ปลามันดึงเหรอ อันนี้ดูกันแบบ ต่อหน้าต่อตากันเลยนะครับอันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกประสบการณ์ใหม่ของผมนะที่ผมเจอครั้งแรกเลยนะครับที่แบบ พี่เขาตกปลาแบบนี้นะอันนี้ดูไม่ออกเลยว่าถ้าปลามันกินเนี่ย มันจะเป็นลักษณะท่าทางไหน นะครับ ยังนะยัง
น้องปุ้มได้คนเดียวเลยอาจารย์ยังไม่ได้สักตัว
ได้ปลาสามตัวแล้วนะครับคุณพี่เขานะ ก็คือจะต้องยืนรอแบบนี้ นะครับ นี่ หญิงเพชรอยู่นี่นะครับ ไปหญิงเพชรไปไหนนะ อ๋อหญิงเพชรกลับไปรอนู้นแล้วนี่ แสดงว่าใกล้มืดแล้ว เดี๋ยว จะไปดู น้องดอกไม้กันนะครับว่าน้องดอกไม้เนี่ยคือแบบ เป็นคนที่ชอบน้ำทะเลมากเลยนะพี่ๆนะ ชอบน้ำทะเลมาก น้องดอกไม้อะคือแบบ สู้ตายอะตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วอะ ผมนี่ยอมใจตั้งแต่เมื่อเช้าคือน้องดอกไม้เนี่ยคือแบบ เล่นเล่นเมื่อเช้าแล้วก็ พักทานข้าวแป๊บหนึ่งแล้วก็พอตกมา สักประมาณบ่ายสองเนี่ยน้องดอกไม้ก็เล่นต่อแล้วเอ้ยเหมือนปลาหมึกเลยอะ นู่นนู่นขาวๆนู่นนะพี่เอ้ยปลาหมึกด้วย ใช่ครับปลาหมึก แต่มันลึกอะ ทำไงดีนะเดี๋ยวผมจะไปดู เอ้ยพี่พี่ปลาหมึก น่าจะใช่ปลาหมึกนะครับนั่นน่ะ ใช่ครับเป็นปลาหมึกนะ นี่ขาวๆนั่นน่ะปลาหมึกนะครับ โอ้ยมันมีปลาหมึกด้วยอ่ะ มีหญิงเพชรอยู่นู่น <coughs> คือชายหาดคือแบบ ถามผมนะ ว่าผมชอบไหมส่วนตัวผมเนี่ยมัน มันก็ คือหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมให้สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าสวยไหมก็สวยนะครับมันก็สวยนี่หญิงเพชรอยู่นี่นะครับ มันก็สวยนะแต่ว่า มันก็คือสะดวกด้วยอีกอย่างมันมีของกินทั้งวันเลยนะฮะมีพ่อค้าแม่ค้าเขา มาเสิร์ฟเราถึงที่เลยนะ นี่ อันนี้ครั้งแรกของหญิงเพชรเลยนะครับที่มาเล่นน้ำทะเลจริงๆนะ นู่นน้องดอกไม้อยู่นู่นกลางน้ำเลยอ่ะ หญิงเพชรอะไรอ่ะ หอย
ใช่
โอ้ หญิงเพชรรู้จักปลาหมึกเปล่า
ปลาหมึก
ใช่
ปลาหมึกที่เขาทำกินใช่ไหม
ใช่มันเป็นตัวเสียขาวๆครับ
เออเราเห็นเราเห็นน้องพิมพ์
เห็นตรงไหนอ่ะ
น้องพิมพ์ชี้ให้เราดูมาเดี๋ยวนะเราขออภัยเรายืนก่อน
อืม
เราไม่รู้ว่า แฟรงค์บอกใส่กางเกงขายาวเล่นน้ำนี้ก็ดี
ไม่ไม่คือกางเกงขายาวเราเล่นน้ำมันไม่ค่อยสนุกครับใส่กางเกงแบบนี้ได้หญิงเพชรเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนต้องไปอาบน้ำจืดอีกไม่งั้นตัวเราจะเหนียว
แฟรงค์เราใส่ชุดนอนเลยได้หรือไม่เราไม่ได้เอาชุดมา
ใส่ชุดนอนเลย
ใช่เราลืม
ได้ครับ
และพี่ผมต้องอุ้ม
นู่นดูนดูน ดูพี่ผมต้องอุ้มน้องกบนะ นี่แล้วก็น้องดอกไม้เนี่ยนะน้องพิมพ์ก็อุ้มหลานนะฮะ
น้องพิมพ์ไปเล่น
นู่นไปนู่นเลยนะไกลเลยอ่ะ
เล่นไหม
หญิงเพชรเล่นเลยครับ นี่ น้ำมันเดี๋ยวผมถ่ายวิดีโอให้พี่ๆเขาดูอยู่
เก็บไปฝากน้อง
เก็บไปฝากน้องๆอ๋อ จริงๆก็อยากพาน้องๆในบ้านเนี่ยทั้งน้องหลงน้องใหม่นะครับอยากพาน้องๆมาทั้งหมดนะแต่ว่าพอดีรถมันไม่พอนะครับพี่ๆนะ รถมันไม่พอแล้วก็อีกอย่างน้องๆก็ต้องไปเรียนด้วยนะครับผมไม่อยากให้ขาดเรียนนะ ผมไม่อยากให้ขาดเรียนนะครับ วันนี้ก็เป็นคืนวันศุกร์ด้วยนะครับ นี่อันนี้น่าจะเป็นฝีมือน้องดอกไม้เล่นอ่ะนี่
แฟงอันนี้เขาไม่ว่าใช่ไหม
อะไรนะครับ
เขาไม่ว่าใช่ไหมเราเอากลับมา
ไม่เขาเขาเขาไม่ว่าครับอันนี้สามารถเก็บได้เลย เขาไม่ว่าครับ
เราเห็นเราเห็นเขาถือมาแต่เราต้องใช้เงินแลก
อ๋อที่เขาถือมาใช้เงินแลกเขาเรียกว่าเขาก็เรียกอีกแบบหนึ่งเขาเก็บมาในทะเลนะแต่เขาไปทำเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะที่ห้อย
สวย
ในบ้านอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
เป็นพวงใช่ไหม
สวยสวยมากเดี๋ยวเราจะไปทำเอง
ใช่ครับใช่ครับมันจะเป็นแบบนั้นแหละ อ๋อเดี๋ยวหญิงเพชรจะไปทำเองใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
แต่น่าจะต้องเก็บเยอะน้องดอกไม้เลยเก็บได้เยอะมากเลยเขาเอาไปแอบไว้ตรงนู้น
ใช่ อืมน้องน้องดอกไม้เก็บได้เยอะแล้วก็น้องดอกไม้เอาไปแอบไว้
<laughs>
ผมได้ข่าวว่า พี่ผมก็จับแมงกะพรุนด้วยไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่
อยู่ไหนครับ
ปล่อยไปแล้ว
เดี๋ยวผมจะหาดูสักตัวหนึ่งหญิงเพชรจับได้ไหม หรือว่าจะให้ผมจับให้
น้องพิมพ์บอกว่าจับไม่ได้คัน
ไม่ใช่ใส่เราใส่ในถังเนี่ย
ได้
เดี๋ยวจะหาใส่ในถังนะครับ หญิงเพชรเมื่อกี้ผมเจอตรงนั้นตัวหนึ่งอ่ะมาดูดิ เนี่ย ข้างๆชายหาดเนี่ยครับ เมื่อกี้ผมเจออยู่ตัวหนึ่งนะเมื่อกี้ผมไปดูพวกพี่เขาตกปลาด้วยนะครับ
มีปลาด้วยดิ
ใช่ครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาตกยังไงก็ได้นะ
เราเล่นน้ำมาเรายังไม่เห็นปลาเลย
อืมไอ้นี้ผมไม่คือปลาเราต้องเฟี้ยงเบ็ดลงไปในนู้นอ่ะ
อ๋อจับปลา
ใช่ครับ ตอนเย็นๆเนี่ยคือ คลื่นมันก็สาดแบบนี้แหละหญิงเพชร เอ้ยถูกต้อง
สวยไปนู่นเดี๋ยวเราจะเขียนชื่อแฟงเราจำได้
นี่ ใช่ครับ ใช่ ใช่ ชื่อผมเอง ใช่ครับ ถูกต้อง ถูกต้อง รอเรือ
งองูใช่ไหม
ใช่ครับ เดี๋ยวก็โดนน้ำทะเลพัดหญิงเพชร
แล้วที่ไหนนะ
ว้าว ไปหมดแล้ว จะเสร็จอยู่แล้วเชียว ดอกไม้ชอบไหมลูก ดอกไม้ หันมาทักทายหน่อยลูกเร็ว หนาวยัง
ไม่ที่ใดอยู่
อะไรนะครับ
เราถามน้องดอกไม้ แล้ว จะปล่อยเรากัน ที่เราเก็บ
ของของน้องดอกไม้อยู่ไหนอะ อ๋ออยู่ที่ห้องแล้ว เก็บไปเมื่อเช้ารอบหนึ่งเลยใช่ไหม โอ้ยขยันเก็บจังเลยเนาะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยหญิงเพชรนี่อะไรอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ๋อหินนี่ หินหินหิน ก็นึกว่าแมงกะพรุน ดอกไม้ระวังนะลูก น้องดอกไม้ชอบมากเลยนะ กระโดดกระโดดกระโดดโอเค นี่ ชอบไหม
มันจะพุ่งไปอยู่
ชอบไหม ชอบไหม
ดูก่อนนะ
ไป
พุ่งมาแล้ว
ระวังนะลูก น้ำมันแรงนะดูดิ ตัวดำหมดเลยอ่ะ ดอกไม้หนูรู้ตัวเปล่าวันนี้ตัวดำหมดเลยอ่ะ เล่นน้ำจนตัวดำอ่ะ โอ้ม เป็นไง อุ้ยอุ้ยอุ้ยปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึก อุ้ยอุ้ยใช่ไหม
ไหน
นี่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  อุ้ย ไม่ใช่
มันไม่ใช่ปลาหมึก
ไม่ใช่เหรอ
ตอนที่หนูเจอกับหนูก็เจอกับพี่ผมนะ
เจอพี่ผมไปเละเมื่อกี้เห็นน้องดอกไม้ ว่าไง อะไรนะ
ไงแม่
แม่ไม่อยู่แม่
เดี๋ยวแม่มาลูกเดี๋ยวเดี๋ยวแม่หนูมานะคะ
เดี๋ยวแม่มา
อุ้ยแมงกะพรุน
ใช่ใช่เราจับได้
หญิงเพชรเอามาดูนี่สิ นี่นี่นี่ อะไรอ่ะ น้องพีมเหรอ น้องพีมเดี๋ยวก็จมหรอก น้องพิมพ์เล่นเหมือน น้องน้องพิมพ์เล่นน้ำทะเลเหมือนแบบน้ำจืดเลยอ่ะ นี่แมงกะพรุนนะ อุ้ย นี่ นี่พี่ๆเห็นปะ นี่นะครับ อันนี้ใครไปจับได้อ่ะ หญิงเพชร อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่นะหญิงเพชรใครไปจับได้อ่ะ ไม่ใครใครจับได้ครับอันนี้
นี่เราจับได้
อ๋อหญิงเพชรจับได้เหรอ
ใช่เราเราใช้สิ่งนี้ตักขึ้นมาเลย
อืม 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 ใสมากเลยนะตัวเนี้ยตัวนี้ใสนะฮะ
มีตัวใหญ่ด้วยนะแต่เขาบอกว่าคันเราเลยไม่กล้าจับ
อืม ใช่ตัวใหญ่มันจะคันครับ โอเค เดี๋ยวไงคลิปนี้ผมจะปิดเท่านี้แหละหญิงเพชรเดี๋ยว
เราฝากนะเราไปแล้ว
ได้หญิงเพชรไปบายกล้องหน่อยได้ไหม โอเคทุกคนนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ หญิงเพชรมีความสุขผมก็มีความสุขน้องดอกไม้มีความสุขผมก็มีความสุขนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะพี่ๆนะปิดท้ายด้วยบรรยากาศแบบนี้เลยนะครับ บ๊ายบายครับพี่ เจอกันใหม่ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ